แฟนๆวอลเลย์บอลหลายท่านนะคะ ทักมาบอกแอดทักมาถามแอดนาเยอะมากว่าแอดแคนาดากลับขึ้นไปเหนือไทยอีกแล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ใจเย็นๆนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวแอดจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟัง และที่สำคัญเราก็มีสิทธิ์กลับไปอยู่เหนือเขาได้อีกเผลอๆขึ้นไปอีกสองอันดับเลยด้วยซ้ำทุกคน ก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปีนี้นะคะที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาเนี่ยแคนาดาอยู่อันดับโลกที่ สิบสี่ นะคะ ไทยอยู่อันดับโลกที่ สิบห้า ในปีนี้ทุกคนหวังจะให้อันดับโลกของตัวเองขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะมีผลกับการคัดโอลิมปิกในเดือนกันยาและที่พ่วงไปถึง VNL ปีหน้าทั้งสิ้น แคนาดาแข่งนัดแรกก็แพ้กับโปแลนด์แล้วนะคะ พอมานัดที่สองแคนาดาก็แพ้ไทยสามเซตรวดเนี่ยแหละค่ะเป็นจุดเปลี่ยนเมื่อแคนาดาแพ้ไทย แคนาดาจากอันดับที่สิบสี่ก็ลงมาแทนที่เรานะคะ เราก็ขึ้นไปแทนที่แคนาดาสลับตำแหน่งกันเลย เมื่อเขาแพ้เราใช่ไหมคะ พอตอนสลับกันเสร็จใช่ไหมคะ แคนาดาลงมาอันดับที่สิบห้าเราขึ้นไปอันดับที่สิบสี่แต่คะแนนของทั้งสองคนเนี้ยทั้งสองคู่เนี้ยทั้งไทยและแคนาดามันห่างกันนิดเดียว คือมันห่างกันนิดเดียวจริงๆทุกคน หลังจากนั้นแคนาดาก็มาแข่งกับเกาหลีใต้ ก็ชนะเกาหลีใต้ไปอีก บวกไปอีกเจ็ดเลยนะคะ เมื่อแคนาดาแพ้ไทยอ่ะแคนาดาลบไปสิบพอชนะเกาหลีใต้บวกไปเจ็ดและยิ่งไปกว่านั้นตอนแคนาดาชนะเกาหลีใต้ยังไม่ขึ้นนะ และ นัดเมื่อวันที่สี่วันอาทิตย์เนี่ยที่ผ่านมาแคนาดาแข่งกับเซอร์เบีย โอ้ my god แคนาดาชนะเซอร์เบียทีมยักษ์ใหญ่ขนาดนี้สามต่อสองเซต ก็คือแข่งกันห้าเซตเลยนะคะสามต่อสองเซตทำให้คะแนนแคนาดาบวกทวีคูณขึ้นมาเป็น สิบสองจุดสองหก อย่างทีมชาติไทยในแมตช์แรกนะคะไทยแข่งกับอิตาลีแข่งห้าเซตก็จริงแต่ไทยก็คือขึ้นชื่อว่าไทยแพ้นะคะคะแนนก็ลบนิดเดียวก็อ่ะไม่เป็นไรพอนัดที่สองไทยแข่งกับแคนาดาเนี่ยแหละค่ะที่เราชนะแคนาดาคะแนนมันเป็นบวกสิบทันทีเราก็ขึ้นไปแทนที่เขาเป็นอันดับที่สิบสี่หลังจากนั้นไทยมาแข่งกับโปแลนด์ก็แพ้นะคะศูนย์ต่อสามเซตรวดเลยคะแนนก็ลบไปอีก เจ็ดจุดหนึ่งสี่ และล่าสุดไทยแข่งกับเกาหลีใต้ชนะสามเซตรวดบวกหกนะคะบวกถึงหกเลยทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะเห็นว่าสองทีมเนี่ยระหว่างแคนาดากับไทยอ่ะคู่ต่อสู้ที่เจอกันในสัปดาห์แรกอ่ะจะมีคู่ต่อสู้ยักษ์ใหญ่อยู่สองทีมเท่านั้นนั่นก็คือทีมแคนาดาทีมจะเจอทีมยักษ์ใหญ่ก็คือเซอร์เบียกับโปแลนด์นี่คือทีมยักษ์ใหญ่แต่เขาแพ้ให้โปแลนด์ใช่ไหมแต่เขาแข่งกันถึงห้าเซตนะเขาก็เลยลบน้อยและเขาดันมาชนะเซอร์เบียเนี่ยแหละจุดเปลี่ยนเขาเจอทีมยักษ์ใหญ่ทั้งสองทีมแต่เขาชนะได้หนึ่งทีมและเป็นทีมที่ก็ยักษ์ใหญ่จริงอย่างเซอร์เบียคะแนนเขาถึงบวกสิบสองเหมือนไทยไทยก็เจอทีมยักษ์ใหญ่สองทีมในสัปดาห์แรกนั่นก็คือโปแลนด์กับอิตาลีแต่ เราก็ไม่ชนะทั้งสองทีมเลยอ่ะอันเนี้ยคือข้อที่แคนาดาได้เปรียบไทยที่สามารถพลิกกลับขึ้นไปอยู่อันดับเหนือไทยได้เหมือนเดิมก็คือมันเหมือนกันเลยแหละค่ะแคนาดาเจอทีมยักษ์ใหญ่สองในสัปดาห์แรกไทยก็เจอทีมยักษ์ใหญ่สองแต่แคนาดากลับชนะทีมยักษ์ใหญ่เป็นหนึ่งแมตช์ แล้วไทยก็คือไม่ชนะทีมยักษ์ใหญ่เลยทั้งสองแมตช์นะคะดังนั้นเนี่ยเนี่ยก็เป็นจุดเปลี่ยนทั้งหมด แต่อยากจะบอกแฟนๆวอลเลย์บอลว่าไม่เป็นไรเพราะว่าในสัปดาห์ที่สองอ่ะสัปดาห์แรกแคนาดาชนะเซอร์เบียไปแล้วใช่ไหมสัปดาห์ที่สองไทยก็จะเจอเซอร์เบียอ่ะมาดูตารางกันดีกว่าว่าแคนาดาสัปดาห์ที่สองจะเจอใครบ้างและไทยสัปดาห์ที่สองจะเจอใครบ้างมีสิทธิ์อันดับขึ้นไปพลิกกลับไปเรื่อยๆหรือเปล่าที่จริงนะไทยมีสิทธิ์ขึ้นไปถึงอันดับที่สิบสามในสัปดาห์ที่สองนี้เลยแอดอยากจะพูดอันนี้มาเปรียบเทียบอันดับไทยกับแคนาดาอย่างเดียวนะคะ แต่แอดพูดเลยว่าเส้นทางที่แอดเห็นอะ มันไปสัปดาห์ที่สองอะไทยไปถึงอันดับที่สิบสามแล้วจริงๆอะแคนาดากับไทยอันดับใกล้กันอยู่นะตอนนี้แคนาดาก็กลับมาพลิกเหนือไทยอยู่อันดับที่สิบสี่ไทยอันดับที่สิบห้าในนัดแรกอะแคนาดาจะเจอกับจีนดังนั้น ก็อันเนี้ยน่าลุ้นแต่แอดก็ยังรู้สึกว่าสาวจีนก็ยังทำผลงานได้ดีดีจริงๆนะอะพูดเลยว่าสาวจีนยังทำผลงานได้ได้ดี และ ไทยจะเจอกับเยอรมนี เราอ่ะต้องเก็บจากเยอรมนีให้ได้และวันเดียวกันแคนาดาก็จะเจอกับบัลแกเรียก็แอดก็รู้สึกว่าแคนาดาก็น่าจะล้มบัลแกเรียได้ แต่ข้อเสี่ยงคือไทยกับเยอรมนีเนี่ยดิ อันนี้คือไทยก็ต้องล้มให้ได้เพื่อจะเท่ากับเขาอะส่วนนะต่อไปแคนาดาจะเจอกับตุรกีและไทยจะเจอกับสหรัฐวันเดียวกันสองนัดเนี้ยเป็นจุดเปลี่ยนละกันพูดได้เลยว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของทั้งสองทีมในสัปดาห์ที่สองแอดเชื่อว่าตุรกีปีนี้ก็มาเหนือจริงๆฟอร์มพีคมากดังนั้นก็ก็รู้สึกว่าตุรกีก็น่าจะชนะแคนาดาส่วนสหรัฐกับไทยเออสหรัฐปีนี้ก็ก็เหนือจริงๆสหรัฐปีนี้ก็มาแรงมาเต็มจริงๆ ก็อาจสมมติถ้ามันเจ้ากันสหรัฐก็ชนะไทยเหมือนกันก็จะต้องมาลุ้นลุ้นแมตช์ที่ไทยจะแข่งกับเซอร์เบียไทยก็ต้องเอาชนะเซอร์เบียให้ได้เหมือนที่แคนาดาชนะเซอร์เบียและวันเดียวกันแคนาดาก็จะเจอกับโดมินิกัน ก็ไม่รู้เลยฟอร์มใกล้ๆกันเลยระหว่างแคนาดากับโดมินิกันก็ต้องรอลุ้นว่าเขาจะชนะได้ไหมและไทยก็จะปิดท้ายด้วยโครเอเชียอันนี้ไม่น่าห่วงไทยน่าจะชนะโครเอเชียดังนั้นทีมที่จะเป็นจุดเปลี่ยนให้กับไทยได้อะคือไทยต้อง ชนะเซอร์เบียหรือไม่ก็ชนะสหรัฐ เออให้ได้ในการเจอทีมยักษ์ใหญ่นะและทางที่ดีที่สุดเราก็ต้องเก็บเยอรมนีให้ได้กับ โครเอเชียอืมเพราะแคนาดาก็ได้เปรียบเราในการล้มทีมยักษ์ใหญ่ไปหนึ่งทีมอ่ะเออดังนั้นเราอ่ะต้องล้มทีมยักษ์ใหญ่ถ้าเป็นไปได้ก็ ล้มสหรัฐ <laughs> แต่ละคะแนนของนักกีฬาในการแข่งวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปีนี้นะคะหรือว่าทุกปีเลยที่ผ่านมาคะแนนมันยากจริงๆแอดพูดเลย สิ่งที่ได้เปรียบที่สุดคือเรากลับมาพลิกชนะทีมใหญ่และแอดก็ยังเชื่อว่า เราก็มีสิทธิ์ที่จะพลิกชนะในสัปดาห์ที่สองดังนั้นและถ้าดูไปถึงแบบ World Ranking ของอันดับที่สิบสามอย่างเนเธอร์แลนด์นะ เนเธอร์แลนด์นะตอนนี้สองร้อยยี่สิบห้าไทยสองร้อยสิบหก ถ้าเราชนะทีมยักษ์ใหญ่ทีมเดียวทีมเดียวต่อจากเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเซอร์เบียก็ตามเราก็ขึ้นไปอยู่อันดับที่สิบสามเพราะแอดก็พูดเลยว่าเนเธอร์แลนด์ในปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะ drop ลงเหมือนกันก็นั่นแหละค่ะดูแค่ไทยกับแคนาดาก่อนละกันแอดก็ยังรู้สึกว่าไทยน่าจะขึ้นไปอีกครั้งได้แน่นอนในสัปดาห์ที่สองนะเออก็จะบอกว่าแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะที่แบบโอ้แคนาดาล้มเซอร์เบียได้แล้วแคนาดาบวกสิบสอง แคนาดาแพ้เราศูนย์ต่อสามเซตดังนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะชนะเซอร์เบียที่เราจะเจอในสัปดาห์ที่สองได้เหมือนกันนี่แหละค่ะเป็นเส้นทางที่แคนาดาอยู่ดีๆก็พลิกกลับขึ้นไปเหนือไทยอีกและไทยก็ตกลงมานะคะคือสลับวนเวียนกันแทนที่ดังนั้นเนี่ยแหละเราอะต้องเอาคะแนนให้เหนือแคนาดาให้ได้แล้วก็คือเหนือแบบให้คะแนนมันนำห่างไปประมาณแบบสิบเลยก็ได้น่าจะปลอดภัยและและมีสิทธิ์ขึ้นไปอยู่อันดับที่สิบสามได้ง่ายมากๆในสัปดาห์ที่สองนะ นักกีฬาก็มั่นใจนะคะว่าสัปดาห์ที่สองจะจัดเต็มโอ้โหตอนนี้ถึงบราซิลเป็นที่เรียบร้อยนะคะถึงเมื่อเช้านี้เองแต่ถึงเมื่อเช้าของที่ไทยนะแต่เวลาวกกลับไปสิบชั่วโมงอ่ะย้อนกลับไปคือเวลาที่บราซิลเช้ากว่าเราสิบชั่วโมงอ่ะทุกคนก็ย้อนกลับไปนะคะแอดก็ยังเชื่อนะคะว่าไทยจะอันดับขึ้นไปหลังจบ VNL สองพันยี่สิบสาม แอดพูดเลย ก็แอดรู้สึกเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนถ้าดูฟอร์มแบบนี้แล้วนะในสัปดาห์ที่สองก็ถามว่าเหนื่อยไหมสัปดาห์ที่สองคือหนักมากสัปดาห์ที่สองคือทั้งเวลาของคนดูด้วยเนี่ยแหละแล้วก็เวลาของนักกีฬาด้วยคือพลิกไปหมดเลยแต่ดีที่เราไปเก็บตัวที่บราซิลเป็นสิบวันเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวแข่งอีกทีเริ่มวันที่สิบห้า ก็ถือว่าเก็บตัวได้แบบสมบูรณ์แบบอะน่าจะได้เปรียบอยู่นะทุกคนมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างสัปดาห์ที่สองไทยจะชนะใครบ้าง เยอรมนีสหรัฐเซอร์เบีย โครเอเชียสี่ทีมนี้จะชนะใครบ้างพูดได้เลยว่า ถ้าเป็นไปได้นะอยากให้ชนะเซอร์เบียเลยก็ได้จริงๆเพราะแคนาดาก็ชนะเซอร์เบียมาแล้วแต่หอบหน่อยแคนาดาชนะสามต่อสองเซตใช่ไหม ไทยแอดก็ยังรู้สึกว่า ฟอร์มฟอร์มได้อยู่เพราะว่า ถ้าดูเซอร์เบียปีนี้ก็ฟอร์มตกลงจริงๆ น่าสงสาร แต่ลูกกลมๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะคะ เกมมันพลิก แคนาดาอาจจะแพ้เราแต่แคนาดาชนะเซอร์เบีย เราก็ต้องไปดูอีกทีว่าเราจะเป็นยังไงกับเซอร์เบียกับสหรัฐกับเยอรมนี และกับโครเอเชีย อ่ะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง เราจะชนะ กี่นัด ชนะใครอะไรยังไงบ้าง และแบบทีมที่น่ากลัวที่สุดคือทีมอะไร ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์ที่ สอง ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ด้วยค่ะ